連続した僕の夏休みはやがて記憶回路のゲートでいくつかにちぎれて断続的な絵になったのです。銀河を旅する星の子らはパイサムニアの影みたい、抱えきれないくらいの歴史に浮かんでる。出かけたと君は流れ豊かの。
เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ NodTepZa TV นะครับรายการที่ใช้คำว่านะครับเปลืองที่สุดในโลกนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะ ผมจะมาทำการเอ่อทำความสะอาดใบดาบนะครับ จะลงน้ำมันใหม่นั่นเองนะเพราะว่าไอ้ดาบของผมอะเวลาทิ้งไว้สักพักหนึ่งน้ำมันมันจะแห้งนะครับผมก็ต้องมาลงน้ำมันใหม่นะครับ เพื่อไม่ให้มันมีสนิมเกิดขึ้นนะครับ
Okay.
หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือเวลาเอาไปใช้งานนะครับ เอาไปฟันอะไรก็แล้วแต่นะครับเออล้างทำความสะอาดเสร็จ ก็ต้องมาเออลงแป้งเช็ดเพื่อดูดซับความชื้นแล้วก็ลงน้ำมันอีกทีนะครับ ถ้าใช้มาแล้วเก็บเลยอ่ะสนิมก็ขึ้นนะครับโอเค ก็มาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ ก็จะมีผ้านะครับ ผ้าเช็ดใบดาบ แล้วก็นี่ไอตัวนี้จะเป็นไอตัวจิ้มน้ำมันนะครับ เพื่อจะไม่ให้มือมันโดนน้ำมันนะครับ เพราะน้ำมันตัวนี้มันจะร้อนจะกัดนะครับ อ่าอันนี้ฝาไอ้ลงน้ำมันผม นี่น้ำมันน้ำมันโซจินะครับ เอาไว้เคลือบใบดาบนะครับ แล้วก็จะมีนี่ไอตัวไอตัว เคาะแป้งอ่ะ ก็จะมีแค่สามอย่างนะครับ ผ้าน้ำมันตัวเคาะแป้งอ่ะก็เริ่มกันเลยดีกว่า เทน้ำมันโซจิใส่ฝาก่อนนะเพื่อง่ายต่อการใช้งาน อือ แพงนะครับน้ำมันโซจินี้น่าจะร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะร้อยเก้าสิบบาทเดี๋ยวไปดูในเพจอีกทีเดี๋ยวขึ้นราคาไว้ให้นะครับ อืมเริ่มกันเลย ปึ๊บ ผมจะเริ่มจากดาบที่ตัวแพงไปตัวถูกนะ เพราะว่าไอ้ดาบพวกอนิเมะที่ลงดำทั้งสแตนอ่ะมันจะมีสีติดผ้านะครับเนี่ยเห็นปะ สีติดผ้าแบบนี้ผมก็จะเริ่มจากใบแบบนี้ก่อนนะครับ โอเค เช็ดไปเลย ปึ๊บ ก็สำหรับไอ้กรณีที่ไปฟันมาไปใช้งานมานะครับ ก็ล้างด้วยสไลด์ถูคราบออกให้หมดนะครับ แล้วก็เอากระดาษทิชชู่มาเช็ดให้แห้งก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยเอาผ้ามาเช็ดอีกทีนึง แล้วก็ทีนี้ก็มาเคาะแป้งนะครับ เคาะแป้งโป๊ะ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  อืม เคาะให้ทั่วเลย ถ้าผมไม่ได้ใช้งานผมจะเคาะรอบเดียวนะแป้งอะแต่ถ้าใช้งานมาผมจะทำสองรอบนะครับเออเคาะแป้งแล้วก็เอาน้ำมันลงแล้วก็ผ้าเช็ดแล้วก็เคาะแป้งแล้วเอาน้ำมันลงอีกทีนะครับอ่ะ
Okay.
เห็นไหมอืม ทีนี้ก็ได้เวลาเอาน้ำมันลงนะครับ ก็จุ่มไปเลย ปื้อ ท้ายชุ่มไปเลยนะครับ ท้ายชุ่มไปเลย ตอนเมื่อก่อนผมใช้ cotton bud เว้ยแต่ว่าแม่งเล็กเว้ยกว่าจะทาหมดใบกินเวลานานครับก็เลยนี่เอาสำลีพันกับปลายของ ไม้ตะเกียบนะครับ เออ ใช้สะดวกง่ายดี ตรง ตรงสันดาบนี่ก็ทาไปด้วย เอาไว้ชุ่ม ซื้อดาบมาเราก็ต้องคอยดูแลนะครับไม่ใช่ว่าปล่อยนะครับมันก็ขึ้นสนิมนะครับราคาไม่ใช่ถูกๆนะครับเออถูกสุดก็พันพันร้อยพันสองแล้วเออ อ่าอันนี้มันเหล็กเป็นเหล็กทีสิบนะครับทำรีวิวไปแล้วไปดูคลิปเก่าได้นะครับ แบรนด์อินาซึมะ แค่นี้เองเสร็จแล้ว อ่ะเดี๋ยวผมไปหยิบเล่มที่สองมาก่อนนะครับ เล่มที่สองนะครับที่ผมหยิบซังไดมาก็เพราะว่าไอ้ซังไดของผมอ่ะเป็นเหล็ก ที สิบ นะครับเออก็เลยเอามาทำก่อนเพราะว่ามันเป็นตัวแพงนะครับตัวนี้ ทำรีวิวไปแล้วไปดูกันได้นะครับ โอเค เช็ดไป เงาไหมล่ะเป็นไง อาจจะมีน้ำมันเหลือนิดหน่อยนะแต่ว่าผมเช็ดไปเลยดีกว่า ถือโอกาสทำหมดทุกเล่มเลยนะครับอ่ะทีนี้ก็มาเคาะแป้งกันดีกว่า โบะ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปของผมนะครับแพงที่สุดแล้วก็สวยที่สุดนะครับฮาร์มอนไฟสวยมาก ซังไดคิเทสึนะครับ โคตรสวยครับเงามาก อืม อ่ะลงน้ำมันครับ ดาบทีสิบของผมจะมีสองเล่มนะครับก็จะมีซังไดคิเทสึแบรนด์โนบุนากะกับไอ้ดาบปอกลายไม้ผมอะแบรนด์อินาซึมะนะครับ จะเป็นเหล็กทีสิบสองเล่มเอง เล่มนี้ไว้โชว์เล่มนั้นไว้ใช้งานนะครับแบรนด์อินาซึมะไว้ใช้งานไว้ฟันเล่นเออ ท้ายชุ่มไปเลย จะได้อยู่นานๆถ้าเราทาเราทาไม่ชุ่มอ่ะเดี๋ยวแป๊บเดียวมันก็แห้งนะครับก็ต้องมาเช็ดลงใหม่อยู่ดีนะเปลืองครับ ทาชุ่มทีเดียวไปเลยดีกว่า ถ้าจุดไหนที่เราทาไม่ทั่วนะครับมันจะขึ้นสนิมนะครับต้องเออพยายามดูดีๆโอเคเล่มที่สองเสร็จไป เก็บเข้าฝัก ส่วนปอกดาบนี่ฝุ่นก็เขอะเหมือนกันนะครับผมก็จะ อ่าใช้ผ้าตัวนี้เช็ดเอา ทีนี้ก็ใหม่เหมือนเดิมครับ ของโชว์อ่ะเก็บที่เอาเล่มต่อไปมาอันนี้ครับซูซุยก็ เช็ดปอกดาบก่อนดีกว่าโหมีแต่ฝุ่นนะครับ ฝุ่นเยอะมากบ้านผมอะ ใบดาบอันนี้เป็นเหล็กหนึ่งศูนย์หกศูนย์นะครับเอ่อไม่ได้ลงดำก็เป็นเหล็กหนึ่งศูนย์หกศูนย์แบบไม่มีลายฮาร์มอนนะครับ เช็ดไปเลย และอีกอย่างนะครับเล่มที่ลงดำนะครับเวลาเอาอันเนี้ยถูอ่ะไอ้สีมันจะติด ด้วยนะครับเออผมก็เลยเอาไว้อันสุดท้ายไงต้องเอาใบที่ดูสะอาดสะอาดไว้ก่อนนะครับ อืม ทั่วแล้วเก็บ เล่มต่อไป อืมเล่มนี้วาโดอิจิมันจินะครับ ปกติวาโดอิจิมันจินะครับมันจะไม่มีตรงนี้ซึ่งผมก็สั่งทำไปใหม่แล้วยังไม่ได้ครับ <laughs> รอนานเลย เอ่อยังดูสะอาดอยู่นะผมจะไม่เช็ดแล้วก็ไม่เอาแป้งลงนะผมจะถูไปเลย ยิ่งดูไอ้ตัวนี้ดูสะอาดอยู่ แค่มันเริ่มแห้งนิดๆหน่อยๆครับ ถูไปเลย ไม่เป็นไร นี่ผมก็ไม่ได้เออมีความรู้อะไรมากนะครับผมก็ศึกษาจาก YouTube นั่นแหละครับแล้วก็ถามพี่ทางเพจซามูไรไทยแลนด์นะว่าเออวิธีการดูแลรักษายังไงเขาก็ทำคลิปลงมาอยู่นะครับก็ไปดูไอ้คลิปของเขาได้นะครับ นี่ครับ ของผมก็ไม่ได้เป๊ะอะไรมากเออ อ่านี่ทีนี้เราจะมาถึงดาบที่เป็นลงดำทั้งสแตนเลยนะครับ เช็ดปอกก่อน แล้วก็ค่อยเช็ดใบดาบ อืมนี่ครับใบดาบลงดำทั้งสแตน ดาบเซนิสึนะครับตัวนี้ เป็นเลขหนึ่งศูนย์หกศูนย์ เคาะแป้งซะหน่อย โบะโบะ โอเคเสร็จแล้ว เล่มต่อไปนะครับ อันนี้ดาบเสาหลักไฟนะครับผมก็ทำคลิปไปแล้วนะทั้งเอ่อทั้งประวัติและก็ไอ้คลิปทำปอกใหม่นะครับเพราะว่าไอ้ตอนที่ผมซื้อมาครั้งแรกอะปอกดาบของเสาหลักไฟเป็นสีขาวล้วนนะครับผมก็เลย สั่งทำใหม่นะครับปอกเป็นแบบนี้อืม ตั้งพันหนึ่งเนี่ยเฉพาะทำสีปอกใหม่นะครับ ไปดูคลิปเก่ากันได้นะครับ เนี่ยเห็นป่ะสีติด เนี่ยเนี่ยถ้าถ้าเป็นลงดำแล้วมีสีนะครับมันก็จะติดผ้า ก็เลยทำเหล็กที่ไม่ได้ลงสีก่อนนะครับ เพื่อจะได้สีมันจะไม่ติดกับไอ้เหล็กตัวนั้นนะครับ ติดทั้งผ้าติดทั้งไอ้นี่เลย เล่มต่อไปครับ เล่มนี้เสาหลักวายุนะครับหรือเป็นดาบของซานิมินั่นเองเพิ่งจะทำปอกดาบเสร็จมา สดๆเลยครับก็ไปดูคลิปที่แล้วของผมได้นะครับผมเพิ่งจะลงไปนะเออสำหรับไอ้ปอกดาบของซานิมินะครับไปลองไปดูนะครับ อันนี้ดึงยากหน่อย นี่ไงฝุ่นบานเลยตอนที่ถอดปอกดาบไปทำนะครับฝุ่นติดบานเลยก็เลยต้องมานั่งเช็ดนี่แหละ โหดูดิ ดำเลยฝุ่น อยู่นอกปอกไม่ได้อยู่ในปอกเป็นอย่างนี้แหละ เอ้ยเคาะแป้งก่อน คลิปประวัติก็มีนะครับไอเสาหลักวายุเนี่ยดาบของซานิมิเนี่ยคลิปประวัติก็มี เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้หมดเลยครับ อันนี้ไม่เชิงเป็นดาบคอสเพย์นะเพราะว่ามันใช้งานได้จริงนะครับมันเปิดคม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฟันต้นไผ่ได้เออฟันขวดฟันต้นไผ่ได้นะครับโอเคเล่มต่อไป อ่าอันนี้เป็นดาบเสาหลักแมลงนะครับ เช็ดปอกก่อน ทำประวัติไปแล้วไปดูกันได้ อันนี้ผมขี้เกียจเคาะว่ะ มันอันแค่นี้เอง ลงไปเลยดีกว่า <laughs> ขี้เกียจก็มา โอ้ยไอ สำลีเริ่มหลุดแล้ว สำลีผมจะใช้ได้รอบหนึ่งนะครับเอามาทำความสะอาดไอ้ทุกเล่มอะรอบหนึ่งก็เปลี่ยน เหมือนปลายจะขึ้นสนิมเล็กๆเลย อืม นี่ขนาดเราดูแลนะเนี่ย โอเคหมดแล้วครับ มีกี่เล่มมาที่ทำไป อันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าเล่มนะครับที่ผมทำไปจะมีอีกสองเล่มที่อยู่ในกล่องนะครับถ้าอยู่ในกล่องนะเท่าที่ผมทดลองมาวิจัยมานะครับถ้ามันอยู่ในกล่องอะน้ำมันมันจะแห้งช้ากว่าอยู่นอกกล่องนะครับไม่รู้เป็นเพราะอะไรและก็จริงหรือเปล่าอันนี้เท่าที่ผมสังเกตของผมเองนะเออถ้ามันอยู่ในกล่องอะมันจะน้ำมันแห้งช้ากว่านะครับก็ไปเช็คมาแล้วว่าน้ำมันยังยังเยอะอยู่ไม่ต้องมาเช็ดทำใหม่ก็ได้ครับจะมี ดาบของเสาหลักวารีหรือกิยูนั่นเองครับแล้วก็ดาบนิไดคิเทสึนะครับก็ทำคลิปไปแล้วไปดูกันได้นะครับโอเค โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็มาทำการทำความสะอาดใบดาบให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับก็เป็นไงกันบ้างครับถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปของผมนะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับและสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับก็กดติดตามกด Subscribe ผมไปด้วยกดกระดิ่งไว้ด้วยเมื่อผมลงคลิปใหม่ๆมันจะได้แจ้งเตือนนะครับ ก็ถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขอประทานอภัยไว้ที่นี้ด้วยนะครับโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ